สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีเปิดปิดเสียงเครื่องอินฟราเรด Microlife นะครับ คนกดปิดเครื่องให้หน้าจอแบบไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ค้างนะครับ ไม่ใช่สตาร์ทนะ ปุ่มตรงนี้นะครับ ค้างไว้ สักครู่ ทีนี้ครับ ทุกคนจะเห็นแล้วว่าบนหน้าจอนะครับให้ทุกคนเนี่ยเบิ้ลปุ่มไอ้เปิดปิดเครื่องเนี่ยไปมาจะเห็นว่ามันจะมีเป็นรูปมีเสียงกับไม่มีเสียง ถ้าไม่มีเสียงเนี่ยเราก็กดไปจนแล้วเราพอใจเราก็ปล่อยสักครู่เนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดการวัดปกติเองเนี่ยแล้วในหน้าจอก็จะขึ้นว่ามันปิดเสียงนะครับเนี่ยแล้วเราเวลาเราวัดเห็นไหมฮะแล้วเครื่องมันจะไม่มีเสียงเลย อันนี้ใช้กรณีสมมุติเราใช้กับเด็กหรืออะไรคนที่เขานอนหลับแล้วไม่ต้องการเสียงรบกวนนะ ต่อมาอยากเปิดเสียงปกติครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้สักครู่นะครับ โอเค ทุกคนจะเห็นมุมซ้ายบนนะครับ เป็นรูปลำโพงครับ กากบาทกับปกตินะครับ อยากให้มีเสียงก็คือเนี่ยเราก็กดปุ่มเปิดปิดเครื่องไปให้อยู่ในตรงที่มีรูปลำโพงจากนั้นเรารอสักครู่ไม่ต้องคลิกอะไรต่อ มันเข้าสู่โหมดการวัดปกติแล้ว เราก็ทำการวัดได้นะก็มีเสียงตี๊ดปกติหลังใช้งานนะครับ